หัวแตกไปช่วยด้วยนะ
นี่ผมได้มาแล้ว
ไม่เปล่าวันใหม่
แล้วดูคิว
กุ้งงากะทิ
อ่า
ข้าวเหนียวดำหน้าสังขยา
อ่า อ๋อข้าวเหนียวเขาก็มีสามสี
ถึงไปรับรอง
เออ
ผมกินตั้งไง ร่วมสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
เขาขายที่นี่อยู่ตั้งนานแล้วใช่ไหม
นี่ละนี่
อ๋อ เออเดี๋ยวต้องลองชิมละ
รับรองเอาไปเนี่ยผมก็มาซื้อ
อ่า ขายหมดไวไหมร้านนี้
ไว้วันอาทิตย์คนเยอะ
เหรอ ตรงนั้นเขามุงอะไรกันวะ ผมต้องเข้าไปดูแล้ว เหมือนจะขายดีต่อแถวอะ ขายแล้วข้าวเหนียวเหรอ เขาขายอะไรอะ
มันมีลูกหงไว้ตรงนี้แหละพี่ฟังตรงนี้แหละ
ใช่
เขาขายข้าวเหนียวสังขยา
อะไรต้องจ้างวงจรปิดแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราต่อแถว
เออ ไหนมันพอหรอก
เขาทำกันอยู่สองคนนะ
เล็กๆก็เหนื่อย
สองสามคนเนี่ย
ขึ้นเดินลง
นี่
ขวาน
เขาช่วยทำกันสามคน
เดินบ้างทำเองบ้าง
ออเดอร์เขาน่าจะเยอะแหละ แถวเลยยาว เนี่ยดูสิ ผมไม่เคยกินนะร้านนี้เดี๋ยวจะต้องลองชิมซะหน่อย
กุ้งงากะทิ
อ่า
ข้าวเหนียวดำหน้าสังขยา
อ่า อ๋อข้าวเหนียวเขาก็มีสามสี
ถึงไปรับรอง
เออ
ผมกินตั้งไง ร่วมสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
เขาขายที่นี่อยู่ตั้งนานแล้วใช่ไหม
นี่ละนี่
อ๋อ เออเดี๋ยวต้องลองชิมละ
รับรองเอาไปเนี่ยผมก็มาซื้อ
อ่า ขายหมดไวไหมร้านนี้
ไว้วันอาทิตย์คนเยอะ
เหรอ อ๋อ
ถ้าวันธรรมดาไม่เท่าไหร่หรอกเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
เอ้ยเอาไปที่ห้าสิบไป ขายละ
อืม ต้องลองต้องลองละ
เออดูก็ได้
แต่เสาร์อาทิตย์กับคนเยอะแต่วัน
คนเยอะวัน
ขาย
ธรรมดา
อาทิตย์อ่ะ
ขาย
วันธรรมดาไม่เท่าไหร่
อ๋อ
ถ้ามาสายน่ะคนเยอะ
นิดเร็วเร็ว
โอ้เนี่ยผมมาสาย
ใช่ไหม อืม
ผมกินนี่ประจำข้างนอกไม่เหมือน
นี่ขนาดแกช่วยทำกันสามคนนะ
โอ้บางทีมาสี่ห้าคน
โอ้
บางทีลูกเขามามั่งอะไรมั่ง
แล้วเขาก็เหลือแค่นี้แล้วเหรอ
อืม
หมดแล้วหมดเลยเหรอเนี่ย
หมดแล้วก็หมดเลย
โอ้
ใจเดียวกันนั่น
ดูเขาเหลือไม่เยอะแล้วนะ
เลยขายมะม่วงเหรอ ไม่ไหวลูกมา นั่งไม่ไหว
จะถึงคิวเราไหม
นี่ แล้วจะเป็นไรอ่ะ เอาสีราคาเดียวกันขายแล้ว นี่มาทันกอยนะ ธรรมดามาไม่ทันกอย ขอบใจนะจ๊ะ
เหลือไม่เยอะแล้วข้าวเหนียว
ช่วยซื้อแล้วเรือมันเล็ก เล็ก
เนี่ย แล้วเขาก็เหลือประมาณนี้หน่อยหนึ่ง
เอ้ยเอาไว้แถบเขาก็ได้
สังยา
กินได้
มันถึง
มันสี่ครับ
อ่าหลังเนาะ อันนี้ของคุณเฮีย ต่อนะเอาอะไรลูก
อันนี้ห่อหนึ่งอันสองห่อ
อันนี้อันอันไหน
นี่ห่อหนึ่ง
อันหน้าอะไรดีอ่ะ
เอาที่หน้า
หน้าสังขยานะอันนี้ห่อหนึ่ง
อัน สองห่อ
เอาขาวสองห่อ
จ้า นี่คือหัว
ค่ะ
ปลาใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะ ไม่เอา
นี่
อ๋อปลาป่า
เปล่า อันนี้ของเฮีย เท่าไหร่คะยี่สิบลูก อ๋อสองอย่างยี่สิบ
นี่นะจะคนละที่สามเลย
ข้าวเหนียวดำ
สังขยาสองแล้วดำหนูเอาได้ดำจ๋า
เหมือนกัน
เอานะเออ
แล้วก็สีเหลืองเนอะ
ขอบใจนะจ๊ะ
จ้ะ นี่ของเฮียกระชีอันนี้ของคุณน้องสีส้ม
ป้าของผมเอาสีเหลืองสองเป็นหน้ากุ้ง
อืม
แล้วก็หน้าปลาสองหน้าปลาสองเอาข้าวเอาข้าวเหนียวสีอะไรดีอะป้า
น้ำปลาเหรอ
อ่า
ถ้าจะให้อร่อยสีเหลือง
อ่าสีเหลืองเหมือนกันอ่ะ
สีเหลืองหน้าปลาอร่อยนะ
แล้วก็สังขยาหนึ่งกระฉีดหนึ่ง
ก่อนเอากระฉีกก่อนจำฉีกได้แล้วอ่ะกระฉีกหนึ่งแล้วสังขยาสีอะไร
เออ สีอะไรก็ได้ป้าเลือกเลย
อ่ะสีขาวไปกันแล้วกัน
ครับ
อันนี้ของ
อืม
อันนี้สังขยา
ครับ เขาเหลือแค่นี้ละ
สังขยาค่ะอันนี้กระฉีกไปคนละเจ้าแล้วอ่ะ แล้วอะไรอีกลูก
ผมปลาสองแล้วก็กุ้งสอง
ไม่ต้องแยกใช่ไหม
รวมได้เลยครับ
เออ
ไม่เป็นไร
ป้าจ๋าน้ำพริกหนูสั่งไว้สี่ห่ออ่ะ
โลสองห่อใช่ไหม
หม้อนะ
ดับยืดนะ
ทั้งหมดกว่าขายแปดสิบแล้วเนี่ย หวานมันนะ หนูสั่งหน้าอะไรไว้อ่ะ
ปลาแห้งสองสังขยานักหน้าหน้ากุ้งนะอย่างละหนึ่ง
ได้ได้แล้ว
นั่นนะหนูน่ะได้แล้ว
ได้แล้วแป๊บนึงจ้า
อันนี้กุ้งสอง
พอพูดมาจำได้เลย
อันนี้ปลาสอง
ใช่
อันนี้สังขยาหนึ่งดำ
อ่ากระฉีดหนึ่งอ่า
อืม นะลูกนะ
ครับ
เออตอนจ้างเขากลับมาเขาหาที่เขา
พี่
แก่นะคะ
เค้ก
ไอ้เจ๊เอาข้าวเหนียวอะไร
ขอบคุณค่ะพี่ นี่ของพี่ทั้งหมดเลยใช่ไหม เมื่อกี้คนหนูทำของแม่แล้วลูกค้าลูกค้ามันหายไปไปไหนไม่รู้เราก็ไม่รู้
อะไร
นิดอะไรลูก
กระฉีดครับ
อืม มีคนหยิบของเขาไป
อยู่เข้าไปลวกลวก
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้แค่นั้นเราไม่สังเกตไง
เราขาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวพี่เขาจะเอาไปเลย
เขาก็เอาคืน แม่มาคืนเหรอ มาคืนราคาบ่อย
รอรอรอ
บ่อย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 พวกเรากับป้ากับเผลอไม่ค่อยได้สนใจอะไรทำแต่งาน
คุณไม่กี่ห่อ
เนี่ย
กุ้งกุ้งห่อกุ้งสองครับ
เป็นสี่เนาะ
ใช่
หมดเลยเนี่ย
นี่ด้วย
ไม่เปียกไม่เปียกเลยป่ะ
ขยะ
สามค่ะ ขอขอกอยแค่สองแผ่นกันนะ
อ๋อใส่กอยด้วยนะ
กอยอันเดียวสองกอยเดียวพอ
อ่า
สองแผ่น
แผ่นนะ ไม่เกินนะอ่านี่นะ นี่นะแล้วแต่ไกลนะ ไปไหมอันไหม
ได้ได้ไปกัน
อ่า ไม่เป็นไร
เขาจะหมดแล้วเนาะ ขายดีมาก
ใส่กระดาษแต่คนก็ต่างขายกันไป ยากที่เราวันนี้จะรับอะไรอ่ะ
นี่ผมได้มาแล้ว
ไม่เปล่าวันที่ใหม่
แล้วดูคิว
นั่งเก้าอี้